เยอะเลยแต่กล้องมาดูใกล้ประสบปัญหามากต้นนี้ จบเลยอย่างนี้โหกำลังสวยดูดิ เน่าหมดเลย โอเคเดี๋ยวนี้เราเอาไปดูแล้วก็เอาไปคุยกันนะครับว่า วิธีการแบบนี้เราจะมีวิธีการ แก้ไขอย่างไรนะครับและการดูแลยังไงนะครับ โอเคสวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับที่ผมพามาดูเหตุการณ์จริงแล้วก็พามาดูที่ต้นฝรั่งจริงนะครับที่มันเกิดขึ้นที่สวนตรงนี้เองนะครับก็คือตรงนี้เองนะครับเป็นฝรั่งผลเน่าไม่ทันจะแก่ก็เน่าแล้วนะครับ มีเหตุผลอ่าเขาเรียกว่ามีสาเหตุมาจากอะไรแล้วมีวิธีการป้องกันยังไงไม่ให้มันเกิดแบบนี้ คือฝรั่งของเปาซือเนี่ยจะบอกว่ามันอร่อยมากแล้วก็คือถ้ามาเจอแบบนี้ก็เสียดายครับทานไม่ได้แล้วแล้วเป็นหลายอันด้วยนะครับ เรามาสรุปเหตุผลง่ายๆก็คือว่าช่วงที่ผ่านมานะครับผมห่อฝรั่งในช่วงหน้าฝนนะครับพอห่อฝรั่งในช่วงหน้าฝนเนี่ย ผลฝรั่งพอห่อไปแล้วนะครับในถุงเองนะครับ สิ่งสำคัญเลยในถุงเองพอมันเกิดความชื้นนะครับมันเกิดความชื้นมันระบายน้ำไม่ทันถามว่าถุงเนี่ยมันมีรูไหมมีนะเห็นไหมผมเขย่าออกมานะครับ พอระบายน้ำไม่ทัน เราไม่ได้มาดู มันมีการ เขาเรียกว่าเอียงของถุงอยู่แบบแบบนี้เราไม่ได้ดึงช่วงที่พอเราห่อแล้วเราเราดึงถุงมันลงไว้แบบนี้คือน้ำน้ำเนี่ยมันจะหล่นหล่นเขาเรียกว่าไหลลงด้านล่างนะครับแต่ว่าไอ้ไอ้ลูกที่ผม ที่ห่อไว้เนี่ยถุงมันอยู่เอียงๆเงี้ยแล้วน้ำเนี่ยมันเกิดสะสมในถุง มันมันเป็นสาเหตุได้ไงก็คือว่าพอน้ำสะสมในถุงเนี่ยมันเกิดไอน้ำนะครับเกิดความชื้นในถุง แล้วมันเป็นเขาเรียกว่า ของชอบมันด้วยนะครับสำหรับฝรั่งนี่ก็คือว่าพอมันมีความชื้นปั๊บแอนแทรคโนสนะครับจะเข้ารุม กินผลแบบนี้เลยก็คือถ้าเราเจอแบบนี้เขาเรียกโรคแอนแทรคโนสในฝรั่งนั่นเองนะครับก็คือว่า สาเหตุมันก็คือว่ามาเกิดจากความชื้นถุงที่ ที่เกิดจากในถุงที่เราไปห่อนะครับหนึ่งเลยก็คือว่าถุงเนี่ยอาจจะแบบ ระบายน้ำได้ไม่ดีนะครับสองก็คือว่า ช่วงที่เราห่อเนี่ยเราลืมดึงถุงมันก็เลยทำให้ถุงเนี่ยมันงอขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของวิธีการป้องกันในการรักษานะครับวิธีการป้องกันก่อนนะครับรักษาคงรักษาไม่ทันเพราะว่ามันเน่าก็คือเน่าไปเลยเสียหาย วิธีการป้องกันก็คือว่าพอผลฝรั่งนะครับ เรามองว่าผลฝรั่งเราเนี่ยพอมันกลีบ กลีบเกสรมันร่วงปุ๊บนะครับเราก็ให้เริ่มมาดูว่าพร้อมที่จะห่อผลหรือยังนะครับพอผลได้ขนาดเท่าเหรียญบาทนะครับอันนี้มันน่าจะหมดรุ่นไปละ ผลขนาดเท่าเหรียญบาทให้ ใช้สารแมนโคเซปนะครับหรือถ้ามีต้นน้อยให้ใช้เป็นในเรื่องของไม้ฝางนะครับไม้ฝางต้มนะครับก็สามารถที่เอามาฉีดพ่นได้ผสม นะครับ หนึ่งถึงสอง ช้อนแกงนะครับก็ใส่กับน้ำประมาณสิบลิตรนะครับแล้วก็พ่นตรงนี้ได้ให้ควบคู่ไปกับน้ำส้มควันไม้จะใช้ด้วยกันได้นะครับก็คือว่า ถ้าต้นไม่เยอะแต่ถ้าต้นเยอะทำเป็นสวนใหญ่เพื่อผลิตผลนะครับให้ใช้สารแมนโคเซปนะครับพ่นในช่วงที่เป็นผลเล็กๆนะครับพ่นให้หมดเลยนะครับทั้งทั่วลูกนะครับขั้วนะครับแล้วก็ด้านกลีบเกสรด้านล่างลูกนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้แอนแทรคโนสเนี่ยมันเกิด ตอนที่มันห่อถุงแบบนี้ยิ่งหน้าฝนจะเป็นบ่อยมาก นะครับ พอพ่นไปแล้วนะครับปล่อยให้มันแห้งนะครับพอปล่อยให้มันแห้งแล้วเราค่อยมาห่อผลเช่น พ่นไปตอนช่วงเช้านะครับอีกประมาณสักชั่วโมงเราค่อยมาห่อผลพอมันแห้งเราก็มาห่อสองเลยก็คือให้ ทำการตัดตูดถุงนะครับเพื่อให้ ถุงเนี่ยมันระบายน้ำได้ดีถ้าเกิดใครไม่ได้ซื้อเป็นถุงแบบสำเร็จแบบที่ผมถืออยู่ตรงนี้ก็คือว่า จะต้องไปทำการ ตัดมุมถุงนะครับ ถ้าใครจำได้ก็คือวิธีการที่ผมเคยทำลงก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยมันใช้เป็นถุงใสๆเนาะแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่มีเวลาผมก็เลยใช้เป็นถุงแบบป้องกัน ยู วี แบบนี้แล้วก็ห่อเข้าไปเลยตรงนี้เองมันจะมีมันจะมีการเจาะรูอยู่ครับนี่ครับมันจะมี มันจะมีรูระบายน้ำอยู่แต่ว่า อย่าลืมในการที่ว่าดึงถุงเนี่ย พอห่อแล้วเนี่ยให้ถุงมันอยู่ห้อยห้อยอยู่อย่างเงี้ยครับสมมติว่าอันเนี้ย เราห่อไปแล้ว ผลมันก็อยู่อย่างเงี้ยครับ ถุงมันต้องห้อยอยู่อย่างเงี้ยครับ พอน้ำมันเข้าไปในถุงแล้วน้ำมันก็จะระบายออกไปแต่ว่าถ้าถุงมันงออยู่อย่างเงี้ยครับน้ำไปแช่ในผล ก็จะกลับมาเป็นเหมือนกันกับที่เอามาให้ชมตัวอย่างตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นหมดทุกลูกเลยนะครับ เสียหายหมดเลย สวยด้วยบอกเลยเนี่ยบอก มันกำลังจะแก่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมเฉาะให้ดูพอดีไม่ได้ ไม่ได้เตรียมมีดมาปกติจะมีมีดพกไว้เอาออกไป ใช้เป็นกรรไกรนะครับ เนี่ย หงเปาซือดูดิ โหลูกนี้เม็ดน้อยมากเลย เสียหายหมดเลยครับ อันนี้ก็ต้องเก็บออกจากแปลงเนาะเพราะว่า ไม่ให้เชื้อโรคพวกนี้มันอยู่ในแปลงนะครับก็เอาไปเผาทำลาย ก็ประมาณนี้ครับวิธีการป้องกันไม่ให้ ตัวของ ลูกหรือผลฝรั่งเนี่ยมันเน่าระหว่างการห่อครับก็เอาวิธีที่ผมมาสรุปให้ฟังนะครับเอาไปนำไปใช้กันในสวนของท่านเพื่อที่ทำให้เกิดประโยชน์สำหรับที่ใครที่ทำสวนฝรั่งอยู่ก็คือวิธีนี้ผมทดลองแล้วก็ใช้ที่สวนอยู่แล้ว แล้วก็ทำให้ผลฝรั่งที่มันได้ออกมานะครับมันสวยนะครับ มันจะมีอยู่ลูกหนึ่งตะกี้ผมผมจับดูอยู่ แป๊บนึงนะครับ คือจะสังเกตว่าเนี่ยถ้าเกิด ถ้าให้ตากล้องดูแพนกล้องดูเราไม่ได้ใช้กระดาษห่อเลยนะครับเราใช้เป็นถุง ยู วี อย่างเดียวทีแรกก็จะจับเอามาโชว์ซะหน่อยว่ามีเป็นฝรั่งผลสวยๆอยู่พอดีมันยังไม่แก่เนาะไอ้ที่แก่เนี่ยเราก็ทยอยเก็บขายไป ก็ประมาณนี้เนาะเอาสาระมาบอกกัน เราจะได้เอาไปใช้แล้วก็เอาไปปฏิบัติได้อย่างถูกวิธีอ่านี่ไง อันนี้คือ ลูกที่แบบว่าน้ำมันระบายได้ดีอ่ะนะครับแล้วก็ มันก็จะออกมาสวยประมาณนี้ครับ นี่ฮะหงเปาซือแบบไม่ได้ห่อหนังสือพิมพ์นะครับใช้เป็นถุง ยู วี ล้วนๆเลยที่จริงผมต้องใส่โฟมไปด้วยนะครับเวลาตัดแล้วผมจะไปส่งลูกค้าเนี่ย ก็จะ ส่งได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องลองหนังสือพิมพ์หรืออะไรนะครับก็จะสวยแบบนี้เลย อันนี้ด้วยความงกครับตอนแรก ไม่ได้คัดผิวนะครับมันก็จะแบบประมาณนี้ โอเคคงได้ข้อสรุปกันแล้วครับแล้วก็เอามาอวดกันหน่อยว่าวิธีทำที่ถูกต้องแล้วเนี่ยไม่ให้เกิดความเสียหายมันจะหน้าตามันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนเรียวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ